สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเชเทพีครับ วันนี้เราได้ไฟล์กองใหม่มาท่านนี่ครับใหญ่มากๆเลย
โอ้
เดี๋ยวเรามาเล่นแมคโครกันเลยครับเอาแมคโครมาเล่น
สายกองใหญ่มากๆเลยนี่ได้รถแมคโครมาเล่นด้วย ลุยเลย
เล่นเลย นี่
นี่รถอะไรมาเล่นบ้างเดี๋ยวพ่อดูก่อน
ลาวาภูเขาไฟ
นี่มีรถดำ รถดำ เทเลอร์ ดำเหลืองดำชมพูโห พี่เชกำลังขุดรูอะไรอยู่นี่ โอ้นี่ได้คนมาช่วยเล่นอีกคนหนึ่งแล้ว นี่ครับสวัสดีครับก่อนไหนสวัสดีครับก่อนคนเก่ง
ที่ปีนภูเขา
โอ้ปีนภูเขาทรายโอ้
ว้าย อ้าวตรงนี้กับดัก
อุ้ยใครขุดเนี่ยเทพขุดเหรอ
ใครคุณ ไหนเชฟสวัสดีครับยังสวัสดีครับเอ้ยอ่า
เราจะเทตรงนี้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เทตรงนี้ทำถนน
ตกเลย เมื่อกี้เลือดตามมาเทกันนะครับ
โอ้นู่นรถดำอยู่ทางนู้นเลยไป
ที่เป็นแมคโคร
ใครจะแมคโครใครจะรถดำลุยเลย
อุ้ยเลย
เดี๋ยว รถดำมานี่ก่อน ไม่เดี๋ยวเทตรงนี้ก่อน อุ๊บไปกันแล้ว
แม่แม่ ฮะ
เออรถดำตามพี่เชไปเลยตามถนนพี่เชทำถนนให้แล้วนั่นน่ะ นี่พี่เชทำถนนมาทางนี้นี่เห็นเห็นถนนไหม โอ้
มาทีละคันวะ
ที่กันเออถนนถนนทำวันเวนี่ลูก
นะ วันเวเหรอ
วิ่งได้สิ วิ่งได้แค่ไหน
ว้าย นี่ไว้นั่ง รถติดหลบ อืม ปิด ปิดปิด ได้ไหมนะโอ้รถคว่ำ อืม
แล้วนักโทต้องไปช่วยที
แย่แล้วรถคว่ำ
นักโทบอกไม่ต้องแย่แล้วรถคว่ำ
อืม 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 อืม
ปีดปีด
อืม อุ้ยมีกับดัก ตรงนี้เสาธงคือกับดัก นี่ขุดกับดักให้ดูก่อนเลย เชทำไว้มันพังแล้ว ในนี้แหละกับดัก ทำแบบนี้ นี่เห็นไหม
อืม
รถขี่มาแต่จมมันจมไปแล้ว
ทำกับดักให้เชฟดูสิ
ตอนเชเล่น ให้เชฟอ้าวแล้วเชฟขุดทำไม
ที่ไม่ได้ขุด
กับดักก่อน
เจขุด
ดูตรงนี้จะถล่ม อุ้ย ไปเลย รู้แล้ว เป็นสะพานแล้ว เป็นสะพาน พาน ดูใหญ่ ลองดู แล้ว ลองดูสิ ขึ้นไป อืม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  อืมติดลม อืม อืมอืมอืม อืม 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 อันนี้ทางลง อืมอืม บูมเอ้ยตีลังกา ตุ่ม
แบบคนลงมาได้ไหม คนลงมา
อันนี้จะทำ ปราสาท เดี๋ยวเราทำปราสาท ไล่ขุดก่อน โอ้ถล่ม หาที่ อ้าวถล่มอีกแล้วขุดไป ขุด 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 อุ้ย หมดความ ขุดเจจะทำสะพาน ขุด ขุด เตรียมตัว นี่แหละ เชื่อว่านะ ทางลงมา
มันจะขุดหากันหรือเปล่าครับน้องสองคน
นี่ที่เทรถดำ อืม อืมอืมอืม อืมอืมเข้าได้ยัง อืมอืมอืมเข้าไม่ได้เออเออยังเท่เลย
อืม
มันเข้าไปแล้วดินออกมา รถติดเทดินออกได้ยังดูนะอย่างเท่เลย ไปเข้าได้แล้ว ดู อย่างเท่เลยรถคันนี้ เอาดินออกมาให้ โอ้ ขุดก่อน แล้วก็ให้ขึ้นไป อืมอุโมงค์เก็บแมคโคร คันนี้เข้าได้ไหมทดลองดูก่อน อืม ได้
แมคโครเข้าได้ไหม
ได้ ดำเข้าได้ไหม
บ่
รถเทรลเลอร์เข้าได้ไหม เทรลเลอร์ เข้าไม่ได้ ขุดลึกอีก
อีก
เชเชแล้วขุดตันไปทางนี้เลย เชได้ให้ขุดลึกไปฝั่งนู้นพ่อเห็นแมคโคร อุ้ยเห็นแล้ว อุ้ยยังไง ลึกถึงแล้ว พอดูแมคโครจะบงออกมา อ้าวบงไม่ได้มือไม่ถึง ดูนะ เห็นไหมแมคโครมันขยับขยับ เห็นไหม เฮ้ยอุ้ยอุ้ย มันขึ้นได้ไงอะ เงา ขาพี อุ้ยถล่ม โอ้ ทางนี้เลย ดู ว้าว
เออเออ
เฮ้ย อืม
ว้าย มันทะลุ
อย่าทำถล่มนะ
มันโคจะลงไปได้ยังไงล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ลงไปยัง ยังเดี๋ยว นี่ นี่ ตักไอติมเลย
ฮะ
ดูมันตักไอติมเลย ไอติมโคนไส้ ไส้เนย ไส้ชีสไส้ดิน
ดีนะที่แม่โคจะลงไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออลงไปเลย อ่าเขาได้ มันยังไม่มิด มันยังไม่มิดห้ามให้เห็นแมคโคร มิด อ๋ออดเหรอ อ่ะ
ตบขาเชฟเลยเหรอ
ใช้แมคโครตักเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาลงไป แมคโครมาอืม ก้อน
อ่ารถ ดำรอดได้ไหม
ฮะ
รอดมาหมดเลยสิรถดำเออ
ไป
ไฟ
พ่อส่องตรงนี้ล่ะ
ไฟ ไฟไฟ
ใส่
ไฟ
อืม
ไฟ
โอ้
อืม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 
อ่าขั้นต่อไปเดี๋ยวพ่อช่วย
หก
พี่เชเอาเชฟเอารถดำไปให้พี่เชดูสิ
โอเคตาเชฟด้วย
โอเค ครับไปสอดทางนู้น
อืมอืมอืม
โอ้ ลองมัน ให้เชฟใส่ด้วย ฮึบ หาออกทางนี้สิ โอ้
โอ้
อ้าว
โอ้พังเท่าไหร่
เชฟครับ เชฟครับ
อย่าลืมกดติดตาม subscribe ที่ข้างล่างเฮ้ยอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับ ชมคลิปใหม่ได้ในเวลาสองทุ่มนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กดติดตามตัวสีแดงๆใช่ไหม
จบ จบ โมง ดูโมง
เพราะมันนี่มาดูทางนี้อ่ะ
ไปข้างใน
อ้าวดิ